Marmilk Channel.
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 คลิปวิดีโอนี้คุณครูจะมาสอนทำแบบฝึกหัด Describing People นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มสีเขียวเล่มนี้นะคะ และเปิดไปที่หน้า 25 เลยค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 หลังจากที่เราได้เรียนคลิปวิดีโอนะคะ เรื่อง Describing People ไปแล้วนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ Describing People แปลว่าอะไร ก็คือการบรรยายนะคะ บรรยายลักษณะ บรรยายบุคคลนะคะ ลักษณะบุคคล เดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เขาบอกว่าให้ look, write and color. Look แปลว่าดูนะคะ write แปลว่าเขียน color แปลว่าระบายสีนะคะ โดยให้นักเรียนดูข้อมูลจาก workbook แต่นักเรียนไม่ได้มีหนังสือนะคะ หน้าที่ 36 นะคะ แล้วเขามีคำถามว่า Who is this? Who is this? นะคะ Who is this? แปลว่า who แปลว่าใคร is แปลว่าคือนะคะ this แปลว่านี้ Who is this? นี่คือใครนะคะ มาดูที่รูปภาพแรกนะคะ เขาให้ look ดู and color ระบายสี and แล้วก็เขียนนะคะ write แปลว่าเขียน รูปภาพแรกก็คือใครนั่นเอง Bill นะคะ เขาเติมมาให้แล้ว บรรทัดแรกให้บอกชื่อนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเราจะใช้ขึ้นต้นด้วยคำว่า his คำว่า his แปลว่า ของเขา ใช้แทนผู้ชาย มาขยายคำว่า name name แปลว่าชื่อนะคะ แปลว่าชื่อ his name ก็แปลว่าชื่อของเขา ซึ่งนักเรียนได้เรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรื่อง his name and her name นะคะ การถามชื่อการตอบนะคะ His name is Bill. His name is Bill. ชื่อของเขาคือ Bill นะคะ ทีนี้เราจะบรรยายลักษณะของบุคคลนะคะ เขามีลักษณะให้และ ให้นักเรียนระบายสีให้ตรงกับลักษณะที่เขาเขียนมาในประโยคนะคะทำไมถึงแทนบิลด้วย he นักเรียนทราบไหมคะ เพราะว่าบิลคือผู้ชายนะคะ เราจะใช้ he แทนผู้ชายนะคะ ก็จะเป็น He has blue eyes นะคะ eyes ตามีสองข้าง เพราะฉะนั้นเติม s ด้วยทุกครั้ง He has blue eyes.
คำว่า has นะคะคำว่า has แปลว่ามี
ค่ะเขามีตาสีอะไรเอ่ยนักเรียน blue eyes ตาสีอะไรคะ ตาสีอะไรคะ blue eyes ตาสีฟ้านะคะ ก็ให้นักเรียนระบายสีฟ้าไปที่ตาของเขานะคะ ให้นักเรียนระบายสีฟ้านะคะ ไปที่ตาของเขา ต่อมามาดูประโยคที่2รูปภาพที่2ก็คือใครคะลิซ่า ลิซ่าเป็นผู้หญิงนะคะลิซ่าเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำว่า her her name is Lisa ชื่อจะต้องขึ้นต้นคำด้วย และอย่าลืมใส่จุด full stop นะคะ ชื่อจะต้องขึ้นตัวแรกด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วขึ้นต้นประโยคคือตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ และอย่าลืมใส่จุด full stop Her name is Lisa ชื่อของเธอคือ Lisa โดยคำว่า her นะคะ her แทน ผู้หญิง แปลว่าของเธอนะคะ her แปลว่าของเธอ แทนผู้หญิง เป็น possessive adjective นะคะ มาขยายคำนาม ก็คือคำว่า name นะคะ มาขยายคำนามนะคะ ต่อไปมาดูการบรรยายลักษณะของเขา เมื่อลิซ่าเป็นผู้หญิงนะคะ เราจะแทนผู้หญิงด้วยคำว่าอะไรคะนักเรียน คำว่าอะไรเอ่ย จะแทนผู้หญิงด้วยคำว่า she นะคะ ขึ้นต้นประโยคนะคะ อย่าลืมใส่ตัวพิมพ์ใหญ่ she ก็จะเป็น she has brown eyes She has brown eyes brown แปลว่าอะไรคะนักเรียน สีอะไรคะ เราเคยเรียนเรื่องสีกันไปแล้ว brown แปลว่า สีน้ำตาลนะคะตา eyes แปลว่าตานะคะ นักเรียนก็ระบายเลยค่ะ ตาสีน้ำตาล
자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번
ก็ระบายตาเลยค่ะ สีน้ำตาลนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างข้อที่ 3 ก็คือจอห์นนะคะ จอห์นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะนักเรียน เป็นผู้ชายนะคะ เราจะแทนผู้ชาย บอกชื่อผู้ชายด้วยขึ้นต้นด้วยคำว่า his name is เห็นไหมคะ เวลาคุณครูเขียนคุณครูจะเว้นวรรค คำที่ไม่ใช่คำเดียวกัน คุณครูจะเว้นวรรคนะคะ จะไม่เขียนตัวติดกัน His name is และตามด้วยชื่อค่ะ ชื่อขึ้นต้นตัวแรกตัวพิมพ์ใหญ่ John และใส่จุด full stop เมื่อจบประโยค อ่านพร้อมกันค่ะ His name is John เขาชื่อของเขาคือจอห์นหรือเขาชื่อจอห์นนะคะ และเมื่อจอห์นเป็นผู้ชายนะคะ เราก็จะใช้คำว่า he นะคะแทนในการบรรยายลักษณะของเขา He has gray hair. He has gray hair. เขามีผมสีอะไรคะ gray gray แปลว่าสีเทา hair แปลว่าผม He has gray hair. เขามีผมสีเทานะคะ นักเรียนก็ระบายสีเทาเลยค่ะ สีเทา ก็เอาสีเทาระบายไปที่ผมเลยนะคะ ส่วนข้อที่ 4 5 6 ให้นักเรียนไปทำด้วยตัวเองนะคะ โดยข้อที่ 4 เขาบอกว่า has long hair. Long hair แปลว่าผมอะไรคะ ผมยาวนะคะ ยาว long แปลว่า ยาว hair แปลว่า ผม ต่อไป has black hair. Black แปลว่าสีอะไรคะ สีดำ hair แปลว่าผมนะคะ ต่อไป short hair. Short แปลว่าอะไรคะ short แปลได้สองอย่าง คือคำว่าสั้นกับคำว่าเตี้ยนะคะ แต่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความสูง ก็จะแปลว่าสั้นนะคะ hair แปลว่าผมก็คือผมสั้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองไปทำฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวมาเปิดหน้าถัดไปหน้าที่ 26 หน้าที่ 26 นะคะ คำสั่งเขาบอกว่า ให้ circle he or she and color ให้วงกลม circle แปลว่าวงกลม วงกลมคำว่า he แปลว่าเขานะคะ she แปลว่าเธอนะคะ แทน he จะแทนผู้ชาย she จะแทนผู้หญิงนะคะ and color color และระบายสี โดยคำ or or แปลว่าหรือนะคะมาดูโดยเขาจะมีคำมีตัวเลขกำกับไว้ คนที่1คนที่2คนที่3 4 5 6 7 8นะคะ ให้ดูตามตัวเลข คนที่1เขาเฉลยให้แล้ว วงกลมให้แล้วคือ he เพราะว่าคนที่1เป็นผู้ชายนะคะ เป็นผู้ชาย เราจะแทนด้วยคำว่าผู้ชายด้วยคำว่า he นะคะ ก็จะเป็นว่าประโยคว่า he is handsome handsome แปลว่าอะไรนักเรียนจำได้ไหมคะ handsome แปลว่าหล่อนะคะ เขาหล่อ he is handsome ต่อไปข้อที่2ข้อที่2เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ผู้หญิงนะคะ เราจะแทนผู้หญิงด้วยคำว่า he or she he or she คำว่าอะไรคะนักเรียน คำว่า she นั่นเองนะคะ she จะแทนด้วยผู้หญิงนะคะ he จะแทนด้วยผู้ชาย She is short. She is short. Short แปลว่า เตี้ยนะคะ เธอเตี้ยนะคะ ต่อไปข้อที่3เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ผู้ชายนะคะ เราจะแทนผู้ชายด้วยคำว่า he or she he or she จะแทนด้วย he หรือ she คะ แทนผู้ชายด้วยคำว่า he นะคะ he has brown eyes เขา has แปลว่ามีนะคะ brown สีน้ำตาลนะคะ eyes ตา เขามีตาสีน้ำตาล โดยเขาให้ระบายสีด้วยนะคะ นักเรียนก็เอาสีมาเลยค่ะ ระบายเลยค่ะ คนที่3ตาสีน้ำตาลนะคะ ต่อไป number 4 คนที่4 คนที่4คือผู้หญิงหรือผู้ชายคะ คนที่4คือผู้หญิงนะคะ คนที่4คือเราจะแทนด้วย he or she he or she แทนด้วย she นะคะ she has blue eyes. She has blue eyes. Blue eyes. Blue ก็คือสีอะไรคะ สีฟ้า Eye ตานะคะ has มี เป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นเราจะต้องตอบคำว่า she. She has blue eyes. เขามีตาสีฟ้า แล้วก็ระบายเลยค่ะ คนที่สี่ตาสีฟ้านะคะ ส่วนข้อที่ 5 นะคะ 5 6 7 8 ให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ เขาบอกว่า has gray hair. Has gray hair. Gray แปลว่าสีอะไรคะนักเรียน Gray แปลว่าสีเทานะคะ Hair แปลว่าผม Gray hair แปลว่าผมสีเทานะคะ ผมสีเทานะคะ ต่อไป has black hair. Has black hair. Black แปลว่าสีดำ hair แปลว่าผม เพราะฉะนั้นรวมกันแปลว่า black hair ก็แปลว่าผมสีดำนะคะ นักเรียนอย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ ต่อไป number 7 is pretty. Is pretty. Pretty แปลว่า น่ารักนั่นเอง น่ารักนะคะ ให้นักเรียนระบาย ถ้าเขาไม่ได้ระบุสีมาแบบนี้ ให้นักเรียนระบายสีอะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าเขาระบุมาแบบนี้ นักเรียนจะต้องระบายสีให้ตรงกับที่ตามที่เขาระบุมานะคะ ต่อไป number 8 has short hair. Has short hair. Short แปลว่าสั้นนะคะ สั้น hair แปลว่าผม ผมสั้นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปลองทำด้วยตัวเองนะคะ เพื่อฝึกนะคะ การอ่านประโยค ดูประโยคภาษาอังกฤษนักเรียนจะได้จำได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye. See you in next class.
Thanks for watching.
Please subscribe for video.